ไอ้พลอยเอาแอปเปิลมาให้
ไว้ก่อนละกัน
งานเยอะหรอช่วงนี้ เห็นเอากลับมาทำที่บ้านตลอดเลย
อืม พอเป็นหัวหน้าคนความรับผิดชอบมันก็ต้องมากขึ้น
สู้ๆนะ
อืม
เออไอ้วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าเดี๋ยวพลอยทำให้
อะไรก็ได้พลอย
ก๋วยเตี๋ยวไหม
ก็บอกว่าอะไรก็ได้
อืมหรือว่าข้าวไข่ข้นดี
พลอย จะทำอะไรก็ทำเถอะ ก็บอกว่าอะไรก็ได้ ไม่เห็นหรอว่ายุ่งอยู่อ่ะ
เออ พลอยขอโทษนะแค่อยากให้ไอได้กินของที่ชอบอ่ะ งั้นเดี๋ยวพลอยไปทำข้าวไข่ข้นให้ละกันนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้พลอยทำตัวน่าเบื่อจัง สายนี้น่ารักไม่เปลี่ยนเลยเนอะ ตอนม.ปลายน่ารักยังไง ตอนนี้ก็น่ารักเหมือนเดิม ถ้าตอนนั้นกล้าบอกสายก็ดีเนอะ ถึงสุดท้ายจะแยกย้ายกันไปเรียนมหาลัย เชิญครับ
คุณไอซ์คะ อันนี้เรซูเม่ของคนที่มาสมัครงานค่ะ ชื่อสาย
ทราย
เออ คุณไอซ์เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เปล่าครับ เดี๋ยวผมดูประวัติเสร็จแล้วแจ้งไปอีกทีนะครับ
ค่ะ
ทักไปหาสักหน่อยดีไหมอ่ะ เฮ้ย
ฮัลโหล ถ้าไม่พูดจะวางสายแล้วนะ
ฮัลโหลทราย นี่ไอเอง จำได้หรือเปล่า
จำได้สิ มีอะไรเหรอ
เปล่า แค่ไม่ได้เจอกันนานอ่ะ อยากนัดเจอ เสาร์นี้ว่างหรือเปล่า
อืม ว่างสิ ที่ไหนอ่ะ ส่งโลมาด้วยนะ
ได้เลย ไว้เจอกันนะ
จ้า ตอนแรกแซกก็ตกใจอยู่นะ คนที่ไม่ได้คุยกันมาตั้งนานจู่ๆก็ทักมา ก็มีอยู่เรื่องเดียวนั่นแหละคือยืมเงิน
จะบ้าเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นซะหน่อย
อ้าวเหรอ คิดดูไอจะมายืมเงินเกือบบล็อกซะแล้ว แต่ทรายไม่มีให้หรอก
ไม่ได้จะยืม แค่คิดถึงอะ
ดีใจที่ได้คุยนะ ไอซ์ที่ทรายเคยบอกว่าทรายกลัวไอซ์มายืมมันตั้งแต่แรกอะจริงๆแล้วทรายตกงานอยู่เลยไม่มีเงินให้ยืมตั้งแต่แรกอะ
ทรายมีเงินใช้ไหมอะลำบากหรือเปล่า ยืมไอ้ก่อนได้นะ
ไม่เป็นไรไอซ์
งั้นเดี๋ยวมื้อนี้ไอเลี้ยงเอง
ไม่ได้นะไอซ์เลี้ยงทรายบ่อยแล้ว
ไม่เป็นไร ถ้าทรายอยากให้ไอช่วยเรื่องอะไรก็บอกได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบคุณนะไอซ์ขอบคุณนะไอซ์ทรายเกรงใจจัง ไอซ์ทั้งเลี้ยงข้าวทั้งให้ยืมตังค์อีก
ไม่เป็นไรเลย ตอนนี้ทรายกำลังลำบากนี่
งานสมัยนี้หายากไหนต้องจ่ายค่าบ้านอีกทรายยังไม่รู้เลยว่าจะเอาเงินที่ไหนมาจ่าย
เท่าไหร่หรอ
เฮ้ยจะดีหรอ ไอซ์ให้ทรายมามากแล้วนะ
เอาไปเถอะ อันไหนที่ไอช่วยได้ก็อยากช่วยนะ
โหไอซ์มันเยอะไปหรือเปล่า
ก็เก็บเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาดอะ
ขอบคุณนะ
ไอ้ทำไมเดี๋ยวนี้ใช้เงินเยอะจังอะ
ก็เพื่อนไอเดือดร้อน ตอนนี้มันตกงานอยู่ อะไรช่วยได้ไอก็ช่วยอะ
แต่พลอยว่ามันมากเกินไปปะ
จะเดือดร้อนอะไร เงินก็เงินไอไม่ใช่เงินพลอยซะหน่อย
พลอยก็แค่เตือนเพราะความเป็นห่วงกลัวเพื่อนจะมาหลอกไอ้อะมันก็แล้วแต่ไอ้ละกัน
ทำไมทรายไม่รับวะ ฮัลโหลนุ่นนี่ไอนะ
ว่าไง
คือตอนนี้ไอติดต่อทรายไม่ได้เลยอะนุ่นพอจะรู้บ้านทรายไหม
นุ่นเลิกคบกับสายตั้งนานแล้ว ไอ้นุ่นเตือนด้วยความหวังดีนะ ไอ้โดนมาหลอกแล้วแหละ มันไม่ได้ตกงาน แต่มันไม่ยอมหางานทำมากกว่า หลอกเอาเงินกับผู้ชายไปทั่ว แอบทำตัวน่าสงสาร ถ้าไม่เชื่อก็ลองโทรไปถามเพื่อนตอนมปลายดูดิ โดนหลอกกันทุกคนน่ะ แค่นี้นะ
เฮ้ยปิมกลับมาไทยแล้ว เป็นไงบ้างพอได้ไหม
ก็ดีนะ
ไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นไงบ้างสนุกไหม
ก็สนุกดีนะ
ตอนนั้นไอ hurt เรื่องปิมมากเลยนะ
ไอซ์เราเลิกกันเถอะ ปิมต้องไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอะ
ไม่เลิกได้ไหมอะปิมไออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีปิม
ขอโทษนะ ปิมไม่อยากมีรักทางไกลอะพอแค่นี้เหอะ แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้ก็ยังเสียดายอยู่ไอขอโอกาสจีบปิมอีกครั้งได้ไหม
ลองดูก็ได้
ปิมไอซื้อของแบรนด์เนมที่ปิมอยากได้มาด้วย
ขอบคุณมากนะไอซ์ซื้อให้ปิมทำไมเหรอ
ก็แค่อยากให้เฉยๆอะ
งั้นเดี๋ยวปิมมานะ
Hey! What's wrong with you? My shirts are messed up.
เออ sorry ค่ะ
Don't you see someone coming? Are you blind?
ฮะ อะไรนะ
Do you understand what I'm saying?
เออคือ
Sir, I'm sorry for my friend and about your shirt. Let me pay for laundry service.
I appreciate that, but I can do it by myself. So next time, tell your friend be more careful.
นี่ปิมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้หรอ ไหนบอกไปเรียนต่อต่างประเทศมาไง
จริงๆปิมไม่ได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศหรอก ปิมแค่อยากเลิกกับไอซ์อ่ะ ก็เลยหาข้ออ้าง
ฮะ ตอนนั้นแอมไม่น่าไปเสียใจกับผู้หญิงแบบปิมเลยอะ
งั้นของที่ไอซื้อให้อ่ะ ปิมถือว่าเป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายนะ
เออสแกนได้ไหมคะ
ได้ครับ
อุ้ม
ไอสบายดีนะ
อืม แล้วอุ้มล่ะ
อุ้มก็สบายดี
อุ้ม
แม่
แม่ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ นึกว่าใคร ไอ้นี่เอง โห ตอนนี้ได้เป็นหัวหน้าแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ดีแล้วล่ะ แล้วนี่ ไอ้ไม่อยากกลับมาคบกับอุ้มเหรอ
แม่
เออคือ
ตอนนั้นที่แม่กีดกัน เพราะเป็นห่วงเราสองคน อยากให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยมีแฟน แต่ตอนเนี้ยเรียนจบแล้ว มีหน้าที่การงานมั่นคง จะกลับมาคบกันอีก แม่ก็ไม่ติดนะ
นี่ครับ ของขวัญที่คุณแม่อยากได้ อ่ะ และนี่ของอุ้ม
ขอบคุณมากนะไอซ์ แม่แค่เอ่ยปากว่าอยากได้ ก็ซื้อมาให้เลย น่ารักจริงๆ
ครับแม่ เป็นไงบ้างอุ้ม ชอบน้ำหอมที่ให้ซื้อให้ไหม
ชอบมาก ขอบคุณนะไอซ์
เออ เดี๋ยวผมขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ
แม่ แม่เลิกทำแบบนี้เหอะ อุ้มไม่ได้รักไอซ์แล้วอ่ะ จะไปหลอกให้ความหวังเขาทำไม
ไม่ได้ มันรวยซะขนาดนี้ ขืนแกเลิกกับมัน ฉันจะมีทองเส้นใหม่ใส่แบบนี้ไหม ต้องจับให้อยู่หมัดนะ
โหแม่ ก็อุ้มอึดอัดอ่ะ ถ้าไม่ติดว่าแม่อยากได้เงินไอซ์นะ อุ้มไม่อยู่ใกล้ด้วยหรอก
เฮ้ยนะ คิดซะว่าทำเพื่อแม่นะลูก
ที่ผ่านมาคนที่เราชอบ ทำไมโตมาเป็นมิตรไปหมดวะ ไม่น่าไปหลงคิดถึงพวกนั้นเลย เราจะไปหาคนอื่นทำไม ในเมื่อพลอยคือรักปัจจุบันที่ดีที่สุด
พลอย
ไอซ์ เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะพลอย
ไอซ์รู้ไหมว่าไอซ์ก็เป็นรักแรกฝังใจของพลอยเหมือนกัน พลอยดีใจนะที่ได้คบแล้วก็ได้แต่งงานกับไอซ์อะ ที่ผ่านมาพลอยก็ทุ่มเทความรักให้ไอซ์มาตลอดทั้งๆที่รู้ว่าไอซ์ก็แอบไปหาคนอื่น
พลอยรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พลอยรู้แล้วก็เห็นมาตลอด ยอมอดทนยอมให้อภัย ก็เพราะว่ารักไง แต่ตอนนี้พลอยทนไม่ไหวแล้วไอไม่เคยให้เกียรติพลอยไอคิดว่าพลอยเป็นของตายแล้วจะทำยังไงกับพลอยก็ได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะพลอยไอขอโทษให้โอกาสไออีกครั้งได้ไหม
ไม่อะ มันถึงเวลาที่พลอยควรกลับมารักตัวเองได้แล้ว
พลอยพลอย พลอย